เลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้อยู่ว่า 50 โลครับมื้อนี้ครับนี่ โอ้ เต็มเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้อยู่ว่า 50 โลครับมื้อนี้ครับนี่ ครับพี่น้อง ผมจะเอาปลาขึ้นครับ นี่แหละครับ โตยกสะดุ้งเฮ็ดแล้วครับผม เพิ่นจะเอาให้ไปให้บุญงานบุญกฐินเพิ่นครับ 50 โลครับ ผมก็เลยลองเฮ็ดสะดุ้งแล้วก็โอเค ก็ยกขึ้นครับ มือนี่แหละครับ เต็มสะดุ้งเลยครับผม เดี๋ยวผมจะตักคัดแยกออกครับ ตามไปครับผม บ่ต้องไปหว่านแหมันยากเลยครับบัดนี้ เพราะว่าปลามันสิเริ่มใหญ่แล้ว รุ่นเกือบส่ำกันแล้วครับ โอเคครับ ครับพี่น้องมึงเอ้ย มาคัก มันหนัก อย่าหักเลยอย่าหักอย่าหักเลยเนี่ย ครับผมครับ โอ้หลุมกำลังพอดีเลยครับหลุมหนึ่งหลุมหนึ่ง ได้พอดีเลย นี่นะครับหลุมนี้ครับนี่กำลังมันกำลังไงล่ะครับผมจัดได้เลย รุ่นเครื่องโล่ครับ ผมขาดออกไซเวนนี้ครับ นี่โอเคแต่อยู่ รุ่นไง 2 3ผมต้องเปิดน้ำว่าเอาตักออกผมที่เปิดให้มันน้ำโดดออกเลยครับให้มันอาเซียคือง่ายคือออกซิเจนครับนี่ ขังไว้แล้วมันยังตาย ส่งออกซิเจนไปยืน ตรงนี้ หนักครับพี่น้องเลย โอ้เดี๋ยวรุ่นเอานี่ครับเกลือนี่หาเกลือกัน ครับกับพ่อนี่กับ50 กิโลแล้วครับนี่ เดี๋ยวคอยคัดแยกก็ลงมองกันอีกทีนึงครับเดี๋ยวตักเบอร์ครับผม เดี๋ยวใครคัดแยกออกเอา หัวปลามันมีหลายรุ่น โอเคครับ พอครับผมพี่น้อง เดี๋ยวคัดปลาก่อน ครับผม ปล่อยเลยนะ โอ้ เต็มเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวจะว่า 50 โลครับมื้อนี้ครับนี่ ครับพี่น้อง ผมจะเอาปลาขึ้นครับ นี่แหละครับ โตยกสะดุ้งเฮ็ดแล้วครับผม เพิ่นจะเอาให้ไปให้บุญงานบุญกฐินเพิ่นครับ 50 โลครับ ผมก็เลยลองเฮ็ดสะดุ้งแล้วก็โอเค ก็ยกขึ้นครับ มื้อนี้แหละครับ เต็มสะดุ้งเลยครับผม เดี๋ยวผมจะตักคัดแยกออกครับ ตามไปครับผม บ่ต้องไปหว่านแหมันยากเลยครับบัดนี้ เพราะว่าปลามันสิเริ่มใหญ่แล้ว รุ่นเกือบส่ำกันแล้วครับ โอเคครับ